สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ วันนี้หน่อยจะทำอาหารนะคะ ปกติแล้วหน่อยไม่ค่อยทำอาหารนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้เก่งเรื่องอาหาร แต่พอดีว่ามีขิงอยู่ในตู้เย็นเยอะนะคะ ก็เลยวันนี้ทำเมนูต่างแดนไก่ผัดขิงค่ะ เครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะคะ ตัวเอกของเรื่องเลยก็คือไก่ค่ะ หั่นเอาแต่เนื้อค่ะ แล้วก็มีต้นหอม มีหัวหอมนะคะนางเอกของเรื่องนะคะก็คือขิงค่ะ แล้วก็มีพริกแดงเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นกระเทียมค่ะ ต่อไปก็เอาไก่นะคะกับกระเทียมมาผัดในน้ำมันที่ร้อนจัดเลยนะคะ หน่อยจะปล่อยให้ไก่ทอดแบบแห้งๆ แล้วก็ไม่ใช้น้ำมัน หน่อยจะใช้น้ำมันของไก่ที่มีอยู่ในตัวไก่นะคะ เพื่อนๆ เป็นเมนูโลคาลอรี่ด้วยนะคะ ใส่ขิงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ขิงจะได้สุกไปพร้อมๆกับไก่เลยค่ะ เพราะว่าสูตรนี้หน่อยเน้นที่จะผัดแบบแห้งค่ะ หน่อยผัดขิงกับไก่จนแห้งกรอบแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะใส่พริกแดงลงไปค่ะ เพิ่มสีสันความสวยงามนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปค่ะ ผักนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ หน่อยไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ อันนี้เราใช้มือข้างเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปแล้วเราก็จะผัดค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เครื่องปรุงสำหรับไก่ผัดขิงนะคะเพื่อนๆ ก็มีน้ำตาล พริกไทย น้ำมันงาเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ได้ไก่ผัดขิงที่สวยงามสีสันสวยมากเลยนะคะ พร้อมรับประทานค่ะ อร่อยมากๆ แล้วก็หอมด้วยทั้งมีประโยชน์ด้วยค่ะ อันนี้เป็นรูปไก่ผัดขิงครั้งก่อนนะคะ เพื่อนๆที่หน่อยทำไว้แล้วค่ะ สีสันสวยงามบนกระทะนะคะเพื่อนๆ หน้าตาแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะทำกับข้าวได้น่าทานนะ ผัดเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆได้ไก่ผัดขิงพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานค่ะ หน่อยเป็นคนที่ไม่ถนัดอาหารนะคะ แต่ว่าอาหารที่ได้ออกมานั้น สีสันสวยงามนะคะ เหมือนร้านอาหารเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ เมนูง่ายๆนี้ใครๆก็ทำได้ค่ะ สูตรต่างแดนอร่อยๆค่ะ